ปีนี้มาช้ายุ่งมากจริงๆ ลั่นไม่ต้องมาเตือนก็ได้ คุณกีตาร์ส่งคลิปน่ารักร้องเพลงเบิร์ธเดย์ให้น้องรักอ๋อมอรรคพันธ์ ณ หมาด พระเอกผู้ล่วงลับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า ทุกวันที่ 28 มกราคมของทุกปี ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกหล่ออ๋อมอรรคพันธ์ ล่าสุดวันนี้ 30 มกราคม 2568 อินสตาแกรมของคุณกีตาร์ศิรพิชญ์พี่สาวคนสนิท ได้อัปเดตร้องเพลงอวยพรวันเกิดถึงอ๋อมอรรคพันธ์ พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า Happy Belated Birthday ลูกชายคนเล็กอ๋อมอรรคพันธ์อวยพรทุกปี บางปีไม่เจอก็โทรไปหา แต่ปีนี้ได้แค่กระซิบไปถึงคนบนฟ้าว่าไม่ลืมนะ พี่เชื่อว่าถ้าอ๋อมมองลงมา ก็คงยิ้มคงสบายใจ ปีนี้ทำหน้าที่แทนให้ทุกอย่าง ร้องเพลงแทนให้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงทุกคนนะ ครับ ขอให้อ๋อมมีความสุขที่สุด อยู่บนนั้นนะลูก วันเกิดแกปีนี้ฉันอยากขอพร อยากให้แกรับรู้ว่า รักลูกที่สุดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคิดถึงมากๆนะครับ ปลอมาช้าหน่อยปีนี้ยุ่งจริงๆ อ๋อ ปลออย่ามาหาบ่อยๆนะ รู้แล้วว่าจะวันเกิดไม่ต้องมาเตือน ซึ่งก็มีการร้องเพลงเบิร์ธเดย์ให้อ๋อมอรรคพันธ์ รวมถึงภรรยาดาเรียก็มาร่วมร้องเพลงด้วยเช่นกัน เป็นอีกคือหนึ่งความน่ารักที่คุณกีตาร์มีให้อ๋อมอรรคพันธ์ท่ามกลางแฟนๆชื่นชมความน่ารักของคุณกีตาร์ศิรพิชญ์หลังจากออกมาเผยคลิปอวยพรวันเกิดถึงอ๋อมอรรคพันธ์
You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to อรรคพันธ์ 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 อรรคพันธ์.